I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรม แล้วก็มาแจกบัตรการีน่ากันนะครับ บัตรการีน่าก็จะอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับ ก็ดูดูให้มันจบไปนะครับ กิจกรรมแรกครับก็คือมาใหม่เลยนี่ครับ กิจกรรมแมตช์เสื้อมงคลของสายฟรีนะครับ ให้เรานะครับใส่เสื้อในนี้นะครับ ตาม7วันนี้ครับไปเล่นนะครับทำภารกิจตามนี้เราก็จะได้ของในนี้ลงมาครับ ซึ่งเสื้อที่ผมใส่อยู่ก็เป็นเสื้อของวันนี้ครับ ซึ่งหาได้จากที่ไหนครับ หาได้จากร้านค้านะครับ กดเข้าไปในร้านค้าเลยนะครับ <coughs> กดเข้ามาที่แฟชั่นนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เสื้อนะครับ เลื่อนเลื่อนลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ พวกนี้นะครับ ใช้เงินซื้อได้นะครับ แต่ว่าผมนะครับ ซื้อเป็นของวันเสาร์เพราะวันนี้วันเสาร์นะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปทาง Lucky Royale นะครับ <coughs> มีตัวละครนะครับบุฟฟ้านะครับ กลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ พอกลับเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเอาไปขายในเกมในราคาประมาณ 499 diamond นะครับ แต่ว่าตัวละครนี้นะครับ ผมมีแล้วนะครับ ผมไม่เอานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ชุดมันด้วย ผมไม่สนใจนะครับ ถ้าใครอยากสุ่มนะครับ ก็เอาบัตรการีน่าที่ผมจะให้ต่อไปนี้ไปสุ่มครับนี่นะครับ นี่คือบัตรการีน่าต่อไปนี้นะครับ ก็เอาไปสุ่มกันได้เลยนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้ก็ไปรับบ๊ายบายอ๋อนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่ได้แจ้งไปนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับ ก็วันนี้เวลา 11 โมงมาดูพร้อมกันนะครับ ถ้าคนดูครบตามนี้ครับก็จะได้ของฟรีนะครับ ก็คือนะครับ ถ้าคนดูครบ 100,000 คนนะครับ รับตั๋ว Diamond Royale กับ Weapon Royale นะครับบัตร Diamond Royale กับบัตร skin ปืนนะครับ ไปสุ่มฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าครบ150,000นะครับ รับท่าเต้นไปนะครับ 200,000นะครับ รับ Evo Store ไปนะครับ หรือว่าหินแปลงร่างของเรานะครับ แต่ถ้าครบ250,000นะครับ รับชุดกล้ามไปเลยนะครับ ของ DJ อโรของเรานะครับ ต่อไปครับถ้าครบ300,000คนรับ skin ปืนถาวรนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ GM แจกไอ้นั่นฟรีนะครับ MP5 Dead Eye นะครับ เราจะไปดู skin ปืนนี้กันนะครับว่ามันบวก stat อะไรบ้างนะครับ เราจะไปดูนะครับ ไหนวะ อ้าว ต้อง มันอยู่ล่างๆนะครับ นี่ครับ damage 1ลบอัตราในการยิงบวก magazine นะครับ ก็คงไม่ถูกใจหลายคนครับ แต่ว่าสายฟรีหลายคนก็น่าจะถูกใจ แต่ว่าผมมีอันนี้แล้วก็ผมไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ แต่ว่าที่ผมสนใจก็คือสี่อย่างนะครับ ก็คือตัวบัตรสุ่มนะครับ สามอย่างที่บัตรสุ่ม หินแปลงร่างแล้วก็ชุดของดีเจโลกนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย